ในช่วงอดีตกาลทางตะวันออกของมหาสมุทรคือจุดศูนย์รวมของเหล่าอสูรแห่งท้องทะเล หนึ่งในนั้นคือมังกรเจ้าแห่งปีศาจ ซึ่งมันจะนำพาหายนะไปสู่ทุกที่ที่มันไป ในตอนนั้นเองบุรุษนิรนามได้ปรากฏตัวเขามิอาจทนเห็นผู้คนต้องเดือดร้อนได้อีกต่อไปจึงคว้าธนูศักดิ์สิทธิ์ออกตามล่าเจ้าอสูรตนนี้ ทั้งสองต่อสู้กันต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนท่ามกลางพายุโหมกระหน่ำ จนในท้ายที่สุดเจ้าแห่งอสูรได้ถูกสยบลง เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนมักจะเห็นผู้ชายคนนี้ขี่มังกรเวียนว่ายอยู่บนท้องฟ้าและขนานนามให้เขาว่าเทพเจ้าแห่งมังกร <laughs> แม้พายุโหมกระหน่ำแต่ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ